同学们好，我们一起学习中文。สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนกันนะคะ 同学们准备好了吗？นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในช่วงคำศัพท์ภาษาจีน วันนี้เสนอเป็นตอนเดือนทั้งสิบสอง ไปดูกันเลยค่ะ ในภาษาจีน เดือนพูดว่า 月月สำหรับเดือนในภาษาจีนก็ไม่ยากเลยนะคะ แค่เรารู้เลขหนึ่งถึงสิบสองเป็นภาษาจีน เราก็สามารถนับเดือนได้เลยค่ะ เพราะว่าเดือนในภาษาจีนเรียกเป็นเดือนหนึ่ง เดือนสอง เดือนสาม เดือนสี่ แบบนี้ไปจนถึงเดือนที่สิบสองค่ะ ส่วนลำดับเดือนนะคะ เราจะวางไว้ข้างหน้า 月 ที่แปลว่าเดือน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
一月。
เดือนแรก 一月一月一แปลว่าหนึ่ง 月แปลว่าเดือน สามารถแปลตรงตัวได้ว่าเดือนหนึ่ง ซึ่งก็คือเดือนมกราคมของเรานั่นเองค่ะ
二月。
二月二月เดือนกุมภาพันธ์
三月。
三月三月เดือนมีนาคม
四月。
四月四月เดือนเมษายน
五月。
五月五月เดือนพฤษภาคม
六月。
六月六月เดือนมิถุนายน
七月。
七月七月เดือนกรกฎาคม
八月。
八月八月เดือนสิงหาคม
九月。
九月九月เดือนกันยายน
十月。
十月十月 เดือนตุลาคม
十一月。
十一月十一月 เดือนพฤศจิกายน
十二月。
十二月十二月 เดือนธันวาคม
好棒好棒 เก่งมากๆเลยค่ะ 同学们学会了吗？老师希望同学们好好学习。再见。老师หวังว่าเด็กๆทุกคนจะตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย。